ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บก็ไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาหมกเห็ด ด้วยกระดาษฟอยล์ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคนที่บ่มีใบตองเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดอยากกินหมกเห็ดจั่งสิได้กิน ก็คือเราใส่กระดาษฟอยล์นี่ล่ะค่ะ หมกค่ะพี่น้องหอมคือเก่าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาตัดขา อ่าเห็ดซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็จั่งสิไปเตรียมเครื่องค่ะ ตัดหอมแดงค่ะพี่น้อง แล้วก็กระบอกพริกค่ะ เตรียมไว้ อ่า เราเฮาค่อยสิไปหั่นตะไคร้ตำกันค่ะ ตำเครื่องแล้วล่ะค่ะพี่น้องยายจิ๋มก็สิเอาเห็ดลงค่ะ เห็ดยายจิ๋มล้างแล้วปั้นดีๆก็เอาลงไป อ่าใส่ครกค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะ ใส่ชูรสใส่คนอร์ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วเราก็สิ ตำใส่กันกับเครื่องซะก่อนค่ะ แล้วก็จั่งสิตามด้วย อ่าผักอีตู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิใช้กระดาษฟอยล์ค่ะพี่น้องคะสำหรับคนที่อ่า บ่มีใบตองเนาะค่ะพี่น้องก็สามารถที่สิเฮ็ดได้ค่ะ ก็คือกระดาษฟอยล์ ของเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ยายจิ๋มใส่สองชั้นค่ะพี่น้องคะ เนี่ย เนี่ยปลายมันเข้าก็สิ อ่า ปิดให้มันสนิทค่ะ จากนั้นเราก็สิเอาไปตั้งไฟค่ะ ถ้าบ่มีอ่าไฟท่าเตาถ่านก็ใช้แก๊สได้เด้อค่ะพี่น้อง หมกให้มันสุกซะก่อนค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง กลิ่นออกเลยค่ะหอมหอมใบผักอีตู่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่าแล้วล่ะค่ะหมกเห็ดยายจิ๋มค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่ากะสิใส่ใบผักอีตูเปิดออกมาก็หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะสวัสดีค่ะ